เฮ้ยมันก็ลงนะพี่เท
ก็ได้ของก่อนก็รอด
จัดไป
ไม่ได้อะไรเลย
จัดไปเอาให้นะ จัดไป ท่าเดียว เฮ้ยแม่งจ้างนะเว้ย ขอไปหาชิวกันดีกว่า
จ้างอะไรยังไม่ได้จ้าง
หรือว่าจ้างแล้ว
โอ้แล้วหนูก็ยิงบอทเรียบร้อย
ไม่เป็นไร อย่างน้อยเราก็มีข้าวกิน
ไม่มีอะไรให้กินเลยแม้แต่ชิว
มีพิซซ่าอยู่เดี๋ยวพิซซ่าไปให้ เดี๋ยวพิซซ่า F12
ตายเลยก็เธอบอกว่า
ไม่เข้าใจเธอไม่เข้าใจ
ไอ้เหี้ยลืมไปว่าคน
เป็นไงบอก <laughs> ไม่เชื่อยังเชื่อยัง ก็บอกว่าเชื่อยัง ไม่เชื่อใช่ไหม
เดี๋ยวช่วยเพื่อนหน่อย ตัวเดียวเนี่ย มันก็
อยู่ไหนวะ
ไม่เห็นนะเด็ก
อาทิตย์
เพื่อน
อ๋อช่วยอยู่ช่วยอยู่ ดีพิซซ่าอยู่
อุ้ยโดนอีกแล้ว
เออมันอยู่เนี่ย
ยังไม่ทันได้เกิดเลย
อะ ไหนวะสแกน
อยู่บนหัวเนี่ย
ดาวแล้วดาวแล้ว ฟังอ่านมาทำใครไม่ทำ มาทำไมฮาร์ดหรอ โอ้โห ทำไมฮาร์ดของพี่ล่ะน้อง <laughs> เอออะไร เอออะไรครับ อยากใช่ไหม
ไม่ต้องมา18บวก
อะไรไม่อะไรเลย
ยิงใครไม่ได้ รู้สึกเป็นภาระเพื่อน
เธอไม่เป็นอ่ะ มันตัวชา
ว้าว
มันตัวชา มันไม่มาเก็บขาสักทีเนี่ย
ยิงกันอยู่นี่มั้ง
แต่มันไปไกลแน่เลย
โอ้ย
มันใหญ่อะเออ มันธรรมดา ก็เลยติด
อ๋อกระสุนหมดเอง
Put party เนาะ Somebody put party. อีกเชียร์ Put party somebody ไม่มีใครมันเลยวะ
เขาไปบวกกันหมดแล้วโจ
มีอยู่ตรงเราเนี่ย ไปไหนกัน ก็ไปกัน
เขาคงมิวเสียงกันละ
<laughs> ไปแล้วเจ๊ โอ้ย good job เฮ้ยสกูป ลองใช้วิธี ว่าจะแจ่มแค่ไหน เฮ้ยฉันบอกให้ไปเมืองนั้นไม่ได้แล้วว่ะ เอ๊ะ เอ้ยไม่ได้วงมัน ถ้าจะเข้าไปนั้นได้ ไปดูฟอร์ดแคทได้อยู่ จะฟอสแคสไกลครับ ขอเลิฟจุยที่เกลือ จะได้ไหมสเลิฟจุยหรือเจนนารี่ โอ้ยทัน โอเค เฮ้ยวูฟมันดีเว้ยเพลงยิงปุบๆเลย
แต่หนูเล่นไม่ได้
เออแต่มันต้องเล็ง แต่เล็งนี้แบบโหดมากเลยแบบนิ่งๆแบบ ยิงได้ถึงระยะกลางๆเลยอ่ะ โหเพิ่งรู้ว่าดี ในวันที่สายไป เพิ่งรู้ตัว ในวันที่สายเกินไป นี่สรุปจุยอะ
ทำคุยอะไรกันอยู่
ทำอะไรก็ทำ
ไม่ต้องพูด
<laughs> หยุดพูดเลยได้ไหม ไม่มีใจ ให้คนอื่น เขาไม่ได้อัดคลิปเองนั่นแหละ เที่ยวเองอาจจะเงียบ
และคลิปหนูก็จะต้องมีเสียงเธอด้วยนะ ไม่ได้นะ
ๆอาจจะไม่ได้ลงก็ได้
ที่หนึ่งค่ะ มือมาค่ะ
<laughs> บอกว่ามือตกไม่ใช่เหรอ
มือมาอยู่ค่ะ
มือมา
นี่ ไปล่าไหนมา
เปล่าเหรอ
อืม
เฮ้ยระวังนะไอ้นี่
นู่นอยู่นู่น
เออระวังระวังอันเนี้ย
ทำไม
อาจจะโหดแกแน่มันมีสแกนบ้างสแกนใครวะ สแกนเราหรือสแกนมันวะ เฮ้ยไม่ได้สแกนเรา
เพื่อนบุกแล้วน่ะ
ก็ได้น่าจะสแกนมัน
ไปเถอะเพื่อนบุกละ
เพราะไม่ใช่สแกนเราเพราะสแกนเราไม่ได้ไม่มีจ้าง
อืม ฆ่าตัวสแกนเลย เพื่อน เธอเพื่อนเพื่อน เพื่อนไม่ยิง มันกำลังยิง อุ้ยโอ้ยโอ้ย คนน่ะ
สตาร์คูเปอร์
ยิงไม่โดนว่ะ
แหมบอกว่าแน่นอน
เลิกลักไงเลิกลัก
ก็แต่แรกเขาเห็น
เห็นตัวเดียว
ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงว่าแบบ
ตัวสแกนเนาะ
เออเหมือนแบบว่ามันออกไปแน่เลย ออกไปก่อน
นู่นนู่น RPG มาแล้ว
ไหนวะ
ว่ายน้ำอยู่
มาร์กดิไม่รู้
เปล่า มันมาทางเพื่อนตรงนู้นอ่ะ
อ๋อข้างบนเออนั่นแหละไม่รู้อยู่ตรงไหน ออกมาไปสกายแน่เลย อ๋อนี่มันหายไปอะ
ก็ ไปไหนแล้วเนี่ย ตรงเพื่อนตรงเพื่อน No ไม่นะ
มันอยู่สกายอะเขาว่า
อืม ตัวไม่มีตัวสแกน ว่าไปแล้วเหรอ
สกายโดนยึดไปแล้วไม่อยู่
จะมีคนมาล่ะ
ไม่มี
ไม่มีอะไรเลยอ่ะ
จะมี shockwave อยู่
เธอมีคนบินเธอมีเท้า
อ้าวมามีอยู่
หนีได้ปะหนีดีกว่า
นั่นเองแต่ว่ามันกำลังมา
หนูไม่บวกนะหนูลงละ
มันอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง ตีถังอยู่ อยู่ข้างใน
ตายให้ตาย เธอเพื่อนโดนยิง เธอมีเท้าอยู่ อ๋อมันบินหนีว่ะเออแต่เพื่อนโดนอยู่
มันหนีไปแล้ว
ไปช่วยเพื่อน
โอเค อยู่นั่นนะอยู่นั่นนะ ตรงที่ mark อยู่นั้น
จัดเลย
เออเขามีแล้ว อยู่นะตรงที่ mark อยู่ตรงนั้น
เออแป๊บนึง เห็นแล้วเห็นแล้วตัวนึง ตายแล้ว
ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่
เอาคนละตัวเหรอ
อ๋อดาวดาวอ๋อเธอยิงดาวโอเค
เฮ้ยมีเท้าอยู่ข้างล่างว่ายน้ำอยู่อ๋อ
แม่อยากยิงฟอร์ดแคสว่ะแต่แบบกลัวว่าจะมาจังเลย
ไปเถอะ
เฮ้ยเหลือ3ทีมแล้ว โอ้มัน warp มัน warp โกคูโกคู
บอลใครวะ
โกคูโกคู
บินอยู่น่ะสองตัวน่ะ
โอ้ยิงไม่โดน
แล้วมันยืนทำตัวอะไรอยู่ อันนั้น อ้าย ตายซะ
โกคูลงล่างแล้ว
อันไหนอะ อุ้ยอุ้ยบอดยิงอ่ะ ตายเพราะบอดจบเลย อ๋อเล็งสไนอยู่ มึงสไนยังไงไม่มองข้าง
อยู่ข้างล่าง
ตาย อีกตัวแบบ โอ๊ยจะตายก็ไม่ตาย อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว อย่าลุก
ใครเล่นเธอ
เออแม่
เคลียร์แล้วเอ้ยมีข้าวเก็บเลยเธอ
แบบนี้ยัง
เออเก็บไปเลยเก็บไปเลย
เออ
เอ้ยมีข้าว โกคู เฮ้ย
เฮ้ย
เหลือวันพีโพ
เห็นอยู่ตรงเนี้ย
ไอ้วันพีโพเหลือวันพีโพอันนี้มีวันพีโพ
มันใกล้ตายนะตอนที่หนูยิงอ่ะ
แน่ตรงนั้นครับเจ
มันไม่เก่งมันไม่เก่ง
โอ้ยโอ้โหเล่นแบบชิวๆป่ะ
ก็บอกว่ามือขึ้น
เออมือขึ้นมือขึ้น ขึ้นให้สุด
ถ้าไม่โดนลุมได้2คิวแล้วเนี่ย
ได้ เฮ้ยเหมือนอยู่ข้างในนี้ว่ะ ได้ยินเสียง เนี่ยอยู่ข้างในอยู่ข้างในยิงยิงยิงอยู่ข้างใน
อยู่ข้างบนข้างบนมีคาตานะ
ไงไงนั่นไง
ตายจ้ะพี่คิงตาย
คาตานะเหรอน้อง
ที่หนึ่งครับที่หนึ่ง
ขึ้นเขาขึ้นเขาขึ้นเขา แต่อยากกินที่สูง ยิ่งสูงจะยิ่งหนาว
เอาลงครับ
ยิ่งหนาวสั่น
ไม่ต้องร้อง
ประเดี๋ยวจะเริ่มจุยแล้ว
แต่มันก็ตาย บินแล้วบินแล้ว บินไปไหน ล่าเลยจ้ะ
ตรงล่าง
ขึ้นบนอีกแล้วน่ะ บินอีกแล้วน่ะ บินออกไปนอกวง
รอยิงเลยอะรอยิงเลยอย่างงี้ไม่ไปอะขี้เกียจวิ่งเวลามา
ฉลามเหรอ <laughs> หนูจะตายปะเนี่ย
ยิงยิงได้ยิงได้
วิ่งยอดใครยิงวะ
แต่ไง